ข้าวกันครับผม พี่สิงโตตอนนี้น่าจะ นอนอยู่นะครับ
ไม่ไปนอนด้วยกันเหรอ
สักเรื่องได้ไหมมึงอ่ะ
อ๋อชอบยุ่งอยู่แล้ว
อืม เป็นคนสายเผือกนี่เราอ่ะ
แน่นอนครับ
ไม่รู้จะคุยอะไรดีเลยครับไม่มีใครชวนนี้คุยเลยมีแต่พี่ซิงพี่ซิงอยู่นั่นแหละอ่ะ
เมื่อกี้ตอนกูไลฟ์นี่ยังด่ากูกันอยู่เลย
ใช่ไหม พี่ซิง โอ้โหตุงซิงครับผม
อันนี้อันนี้อะไรครับพี่
อาราก้าไง
โอ้ขอบคุณครับ
ตายแล้วตุงซิงครับ
กินก่อนไหมพี่ตีเอาก่อนเลย
ยั่วคนทั้ง สามพันสี่ร้อย คนนะครับผม
ขอชิมชีสนะ
เอาเลยเลย ไม่ได้พี่
อะไรกูชิมอันนี้เอง อุ้ยบอลอว่ะบอลอว่ะอันนี้นี่นี่คนถามหาบอลอ
อะไรฮะ ว่าไงครับ เอาเป็นไฟหน่อยผมยังเด๋อเลยเฮียผมไม่
มันก็โอเคนะ
คิดถึงบอลอ อ่ะ
ครับผม
อยากได้ซอสจังเลยครับ พี่ครับมีซอสพริก
อ่ะรักพี่ซิงหน่อยรักพี่ซิงหน่อยมีคนบอกรักมึงอ่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ เดี๋ยวพออาหารมาก็เดี๋ยวจะไปทานข้าวแล้วนะครับผมก็มาไลฟ์ตามสัญญาที่บอกกันไว้แล้วนะครับรู้ไหม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
โอ้โหตรงจริงเอ้ย
อันนี้คือ
เยอะไปแล้วว่ะกูว่าให้ตีกินได้ไหม
ยี่ อันนี้มันแค่ยี่สิบบาท
ไม่เดี๋ยวเรามีสปาเกตตี้อีกสองที่ไง แล้วกูก็มีข้าวของกูเองอีกที่หนึ่งอะ
ก็ผมถามพี่ไปแล้วว่า
ปีกไก่ทอดอีกที่หนึ่ง
ผมถามพี่ไปแล้วว่าพี่เป็นคนบอกผมเองว่าสั่งด้วยนะ
เอาเรื่องแล้วเอาเรื่องเลย
หิวหิว
สั่งด้วยความหิว
โดนพี่ใช้แรงงานหนักไปหน่อย
พิงมิวนมชมพูอ๋อเนี่ยนะครับไม่ใช่ครับอันนี้คือเป๊ปซี่นะครับผม
อ่า
ทำไมอ่ะ ไม่เห็นเป็นไรเลยไม่ได้มีโลโก้ให้เห็นนี่ นี่ครับอันนี้
และอีกอย่าง อี
นี่ น่ากินไหมล่ะ Where is Pink Milk ก็ไม่ไม่ได้สั่งนะครับผม
เหนื่อยต้องการกินอะไรซ่า
เอ้ยทำเชี่ยวหล่อจังเลยว่ะ ทำเชี่ยวครับ
ๆเอาพี่ออฟ
เป็นไงบ้างครับ
ถึงเกายังถึงเกายัง
เป็นไงบ้างครับผมเกาไปถึงไหนแล้วฮะ
สุดๆ
ไอพี่ออฟเดี๋ยวอัปเดตกันหน่อยนะพี่เป็นไงบ้างไปญี่ปุ่นญี่ปุ่นเอ้ยไปเกาหลีไปเกาหลงเกาหลีนะครับผม
ไปแล้วก็หายหน้าหายตาอะไรเงี้ยลืมน้องลืมนุ่งไปแล้วก็ไม่เป็นไรหรอกอยู่กันสองคน
โอ้ ยให้มันแลดก่อนให้มันแลดก่อน
อ๋อก็ไปกับคู่ของเขาด้วยฮะ
ใช่
อะไรอ่ะ
แต่ยามดึกกับคู่เขาก็ไม่สนแล้ว
ใช่
อื
อื
มใช่เปล่า
ม
ครับ
อืมถามถามอ่ เดี๋ยวว่ากันหลังไมค์เดี๋ยวว่ากันหลังไมค์ เหนื่อยเปล่าเหนื่อย
Can you
เปล่าวะพี่อ๊อฟ
Can you speak English?
เหนื่อยป่ะพี่อ๊อฟสู้ๆนะพี่ถ้าขากลับของเยอะจะให้ไปรับอะไรไงส่วนตัวมานะจ๊ะ
เอามึงไปรับเหรอ
เปล่าพี่แบงค์ไป
ไอ้เหี้ย นึกว่าเป็นเอ
อืม
อาร์ ไป
อร่อยปะ ไม่สนใจกูแล้วเนาะไม่ต้องคุยกันละ
ไม่ร้อนนะ อืม
โอเค งั้นเดี๋ยวไปก่อนนะครับทุกคนครับไปทานข้าวแล้ว บ๊ายบายนะครับขอบคุณที่มาดูนะครับ พูดอะไรวะไอ้บ้า บ๊ายบาย
ใช้มีดด้วยโหดจัด